ถ่ายทอดสดไม่ไม่ไม่ใช่ถ่ายทอดสดดิ
ขอถุงก่อนนะ
เหตุการณ์จริงครับผมเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนี้มันมีตุ๊กแกครับ
ตุ๊กแกมันอยู่ในออฟฟิศครับ
อัน อันนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เกมเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต้องดึงให้ ต้องดึงให้พี่
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
นี่ไกลสุด
ไอ้เหี้ยพี่เอ็กซ์หน้ามึงเพิ่งได้ว่ะ
เนี่ย
อ่ะพี่เกมมึงเอาอาวุธมาอธิบายก่อนไหม
เนี่ยครับ คือ
อาวุธมึงคือสายชาร์จไอโฟนเหรอ
คือสายชาร์จไอโฟนเนี่ยทีเนี้ยเราจะล่อมันใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยผมนี่เป็นหัวตุ๊กแกอ่ะเราจะใส่หัวตุ๊กแกลงไปแล้วเราก็ดึงปุ๊บ
โอ้โหอาวุธมึง
เออเนี่ยพอเราดึงเสร็จมันก็จะติดคอตุ๊กแกแล้วเราก็ค่อยดึงปุ๊บออกมาแล้วใส่ถุงแล้วเอาไปคืนสู่โลก
อ๋อ
ใช้ไอโฟนใคร
ของแปะของแปะ
เอ้ยเออใช่นี่เขาจำได้จำหัวมันได้
มีถุงใหญ่กว่านี้หน่อยไหม
เอาไอสัตว์
อันนี้มันเล็กเกินไปแล้วกลัวว่าพอเวลา
มันดิ้นนะมันดิ้น
มันจะดิ้น
เพราะว่าคือตุ๊กแกตุ๊กแกตัวมันใหญ่ไม่กล้าเอามือจับตัวมันจะกัดเพราะว่าตุ๊กแกมันมีเขี้ยวมันกัดแล้วมันเป็นเลือดออกไง
มันจะดิ้น ใช่อันนี้ตัวใหญ่จริง
แล้วทีเนี้ยคือคือตุ๊กแกมันมีเชื้อพิษสุนัขบ้าด้วยก็เลยไม่ค่อยกล้าให้มันจับ
เขาต้องเรียกว่าพิษตุ๊กแกบ้าหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันมันมีเชื้อคล้ายๆกัน
มันมันไอ้นี่มันมันมันเปิดไม่ได้เปิดแล้วมันจะทับแล้วมันจะเผื่อมันจะหล่น
ขอกูซูมเอานะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ไม่ไม่อยู่ข้างใต้ไงอยู่ข้างใต้ไง
นี่อยู่
นู่นนู่น
ตากล้องมาใกล้ๆดิ
มันวิ่ง
มันอยู่นั่นเลยตากล้องมาใกล้ๆดิ ตากล้องมาใกล้ๆสิ
เฮ้ยแต่กล้องมันซูมได้มันซูมได้
โอ้ตากล้องยืนสูงเลย
โอ้โหดูตำแหน่งมึงยืนไอ้เหี้ยเอ็กซ์
ดูตรงกลาง
ฮะ
ตรงกลางตรงกลาง เฮ้ย
เฮ้ยพี่เกมกูว่ามันตื่นอยู่เว้ยพี่เกมกูว่ามันตื่นอยู่กูว่า
นั่นนั่นหัวหัวมันมาแล้ว
รอรอสักพักไหม
เอ้ยเกือบได้แล้ว
เออต้นกล้าดูมีความกล้ามากขึ้นหลังจากไปทหารมา
โอ้แค่ตุ๊กกุงตุ๊กแก
อู้สมัยก่อนมึงก็ไอ้เหี้ยแมงสาบมึงก็วิ่งหนีแล้ว
แมงสาบนี่อย่าพูดกัน จับตุ๊กแกง่ายกว่า
โอ้ย ประจันหน้ากับต้นกล้าแล้ว
เดี๋ยวพี่เกมเนี่ยจังหวะดีกว่านี้ไม่มีแล้ว
ต้นกล้าเปิดสูงสูง
โอ้ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
อย่าอย่าอย่าให้มันลงอย่าให้มันลงอย่าให้มันลง
เออเออ
เฮ้ยมันตื่นอยู่มันตื่นอยู่มันตื่นอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเชียร์อย่าเพิ่งเชียร์อย่าเพิ่งเชียร์
ไม่ได้เชียร์ตกใจ
พี่เกมวงวงมันเล็กอ่ะวงหัว
เฮ้ยมันจะลงอ่ะ
วงหัวมันเล็กอ่ะวงหัวมันเล็กอ่ะเออนั่นแหละวงวงใหญ่วงใหญ่
ไม่อยู่แล้ว
ดูตุ๊กแกมันพี่ ผม
นั่นแหละ
เฮ้ย จะลงไม่ได้
โอ้มันร้องใหญ่เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เกมเดี๋ยวมันหล่นเฮ้ย
โอ้มันร้องใหญ่เลยมันร้องหนัก
อ่าเสร็จแล้วก็ไปคืนธรรมชาตินะครับ
รับรองตุ๊กแกไม่ตาย
ไม่ตายแน่นอน
ผมไม่ได้ฆ่าสัตว์
มันแค่แบ่งร่างระหว่างหัวกับตัว ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเมื่อกี้เห็นเลยว่ามันไม่ตาย
ครับผม
มันร้อง
โอ้ตัวอะไรก็ร้องเหมือนกัน
โอ้เหรอ
เออเราก็แค่ให้เขาไปอยู่ในที่ที่เขาควรอยู่
คือคือที่ไม่จับมือเปล่ามีประสบการณ์เว้ยไอ้เหี้ยมันเคยกัดมือกู
เคยกัด
เคยกัดจูอ่ะ
กัดมือเนี่ยเป็นแผลเป็นอยู่เลยเนี่ย
ไหน
รู้สึกการจับตุ๊กแกครั้งนี้มันมีกองเชียร์นะ บิว
นี่ไอ้ข้างหลังเลย
คือแบบหัวใจเต้นอะตอนที่มันดิ้นอยู่ในสายอะ
อ้าวนู่นมีแขกรับเชิญ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว แยกล่างเลยหัวกับตัว
ทำไงกับสาย iPhone แปด
แหม ไอ พี เอ็กซ์ ทำเป็นถอนหายใจ
อะไรครับ เอาพี่ฝากผมถือถือกีตาร์ไง ผมรักษาให้อย่างดีเลย
อืม ไอ พี เอ็กซ์ มึงอยู่หลังจิ๋วอีกกูเห็นเมื่อกี้ตอนที่เห็นน่ะตอนนั้นมึงทำหน้าไงนะ
หน้าอย่างงี้
เป็นอันเสร็จสิ้นครับภารกิจของเรานี่ผู้พิชิต
ครับผม
ผู้พิชิตสองนาย
เอาไอสัตว์ จ้าอย่างงี้ จ้าเอ๋จ้าจ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าจ้าจ้าเอ๋จ้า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 เอ๋
จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋จะจะจะเอ๋จะเอ๋จะ
จ้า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 เอ๋จ้าเอ๋จ้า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 เอ๋
เอาอีกรอบดิ
จ้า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 เอ๋จ้าเอ๋จ้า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 เอ๋
จะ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 เอ๋จะเอ๋จะจะ พี่ใครไปจำได้เอาจริง
กูจำได้มึงดู จะ
ตั้งโจทย์มาผมตั้งดีกว่า
เอามา
จะเอ๋จะเอ๋จะจะจะเอ๋จะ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 เอ๋
ให้มันลงจังหวะดิ ทำไมดิ
จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋จะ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 เอ๋
จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋จะจะจะเอ๋จะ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 เอ๋
อ่ะถูก เอาง่าย
เอาง่ายๆนะ
ง่ายๆฮะ
จะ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 เอ๋จะเอ๋จะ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 เอ๋จะเอ๋จะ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 เอ๋จะเอ๋จะจะ
จะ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 เอ๋จะเอ๋จะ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 เอ๋ถูกต้องไหม
ไม่ถูก
ไม่ทำหน้าเหมือนถูกด้วย จะเอ๋จะเอ๋จะจะจะเอ๋จะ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 เอ๋จะเอ๋จะจะจะเอ๋จะจะ เอาชัวร์ๆเลยครับนี่ได้ฟาแน่นอน
มึงทำได้ปะเนี่ย
จะเอ๋จะจะจะเอ๋จะจะจะเอ๋จะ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 เอ๋
จะเอ๋จะจะจะเอ๋จะจะจะเอ๋จะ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 เอ๋เอาดู
จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋จะจะจะเอ๋จะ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 เอ๋จะเอ๋จะจะจะเอ๋จะจะคราวนี้ชัวร์ชัวร์แน่นอนชัวร์แน่นอนเลย
จะเอ๋จะจะจะเอ๋จะจะ
ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วจะเอ๋รัวอยู่ตอนแรกจะเอ๋สักห้าหกรอบด้วยแหละ
เอาเอาไป
จะเอ๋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 จะจะจะเอ๋จะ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 เอ๋
จะเอ๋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 จะจะจะเอ๋จะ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 เอ๋ จะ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 เอ๋จะเอ๋จะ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 เอ๋จะเอ๋จะจะ
จะเอ๋จะเอ๋
จะเอ๋
อ๋อมันต้องจ้าจ้าก่อนนะ
จะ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 เอ๋จะเอ๋จะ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 เอ๋จะเอ๋จะจะ
จะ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 เอ๋จะจะจะเอ๋จะจะ
มึงร้องถูกแล้วแต่มือมึงผิด จะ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 เอ๋จะเอ๋จะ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 เอ๋เอ้า
จะจะจะ
ไอ้จังหวะจังหวะจะ
จะ
จะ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 เอ๋จะจะจะเอ๋จะจะ
ถามจริงใครมันไม่ทำได้อะจะจะ
จังหวะนี่มึงฟังจังหวะดี จะ จะ จะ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 เอ๋จะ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 เอ๋
จะจะจะเอ้า
ฟังจังหวะดีๆจะ จะ จะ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 เอ๋จะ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 เอ๋
จะ จะ จะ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 เอ๋จะจะจะเอ๋จะ
จะ
จะ
จะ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 เอ๋จะจะจะเอ๋
จริงๆเอาคนอื่นมาเล่นไหม
ไม่มีใครแล้ว
ไม่มีใคร
อยู่กันสองคน
บริษัทนี้เหลือใครบ้างเนี่ย
เหลือก็มึงกับกู
จะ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 เอ๋จะจะจะเอ๋จะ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 เอ๋จะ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  ชัวร์เลยชัวร์อันนี้ชัวร์แน่นอน
จะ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 เอ๋จะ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 เอ๋
แล้ว
มึงเอาไปยาวเลยหัวสั้น
พอเถอะพี่เหนื่อยเหนื่อยจริง
ๆไปเลิก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี จี Cooking ครับผม
ไม่ใช่ฮะ
อี พี ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย อี พี นี้
อี พี พิเศษ
ถ้าเกิดเป็นพิธีกร จี จี Cooking ต้องบอก อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวไปดูเอาเอง
อ่านี่ เรียกว่าได้เป็นแฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้รายการ จี จี Cooking
ครับวันนี้ก็เลยมาแดกเลยครับผม
วันนี้เราอยู่กับพี่ X นะครับนี่พี่ X เป็นแชมเปี้ยนของ Motion Graphic ออฟฟิศเราครับส่วนแล้วคนนี้เป็นผู้ท้าชิงก็คือพี่ทอยครับ
ครับเด็กฝึกงาน
พี่ทอยเป็นเด็กฝึกงานบ้านรวยนั่นเองของเรานั่นเองยังไม่มีแฟนด้วยโสด
ใช่
วันนี้เราทำอะไรกันครับแปะ
คือมัน
ผมงงมากเลยตอนนี้
มันทั้งคู่ต้องมีการรับผิดชอบ
มีการรับผิดชอบอ้าว
ต้องมีการรับผิดชอบ
ไม่ใช่การแข่งขันอะไรอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวมันจะไปแข่งทีหลังแต่ตรงนี้ต้องรับผิดชอบก่อน
อ้าวเหรอ
ใช่
อ้าวอ๋อตรงนั่งตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แข่งขัน
ยังไม่แข่งยังไม่แข่งรับผิดชอบก่อนคืออย่างงี้เมื่อวานอ่ะพวกกูจะกินส้มตำกัน
อ้าวกูไม่อยู่กูไม่อยู่
อ้าวไม่อยู่กูก็เลยหาคนออกไปซื้อซึ่งแต่ละคนแม่งไม่มีใครว่างเลยไงประจวบเหมาะฟ้าประธานสองคนว่างพอดีไอ้สองคนนี้ไอ้
ได้อยู่อยากออกไปข้างนอก
พี่น้องเลยเดินควงแขนต๊อกต๊อกต๊อกออกไปซื้อ
ซื้อ
ตอนแรกก็สั่งไปก่อนเฮ้ยใครกินข้าวเหนียวบ้างยกมือยกมือยกมือกัน
อ่าประมาณกี่คนประมาณกี่คน
ห้าหกคน
ห้าคน
ไอเอ็กเขาเห็นคนสั่งเยอะก็เลยเสนอเฮ้ยพี่ซื้อข้าวเหนียวเป็นโลเลยไหมเอามาโลนึงเลยกูก็งงอะไรวะข้าวเหนียวขายเป็นโลมีด้วยวะ
อ่าเราเราไม่คุ้นไงเราไม่คุ้นเอ็กซ์มันอาจจะแบบว่าคุ้นก็ได้
โอเคไม่เป็นไรโลหรือไม่โลก็ได้มึงไปซื้อมาถือโพยไปซื้อกลับมาปุ๊บกลับมากินกันกินไปประมาณข้าวเหนียวนะหมดประมาณห้าหกถุง
ก็น่าจะพอดีคน
เปิดถุงที่เหลือมาปั๊บเหลืออีกสิบเอ็ดถุง
เนี่ยเหรอนี่คือข้าวเหนียวข้าวเหนียวยังอยู่นี่ที่เป็นถุง
เออ
แดกกี่คนนะ
ห้าหกคน
ซื้อมาทำไม
มึงซื้อมากี่ถุง
บอกเขาสิบถุงอะแต่ได้สิบเจ็ดอะ
ตอนไปซื้อมึงพูดอะไรเขา
ตอนแรกเนี่ยเข้าไปในร้าน
ครับคุณเอกครับเหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างครับ
อ้าวมันเป็นอย่างนี้ครับคุณหลุยครับ คือผมต้องเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แบบกูแค่อยากรู้ไงเหตุการณ์เป็นยังไงมาเล่ามาดิ
เอางี้ดีกว่าก่อนที่มันจะเล่าเนี่ยอธิบายก่อนว่าเดี๋ยวเกมของเราคือเดี๋ยวให้มันกินข้าวเหนียวกันก่อนให้รับผิดชอบตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวให้แม่งไปนั่งด้วยกันสองคน
แล้วนี่คือข้าวเหนียวคนละกี่ถุง
สี่ถุงที่มันเหลืออยู่เนี่ย
แล้วเดี๋ยวก็
ให้มันไปนั่งกันสองคนชิวๆแล้วใครหลับก่อนแพ้
อ่า
ไอคนชนะได้ตังค์เลยสามร้อยบาทเดี๋ยวแจกมึงกินไปด้วยแล้วมึงเล่าให้ฟังในเมื่อวานไปสั่งอะไรมา
เมื่อวานก็ขับรถไปทอยไปซื้ออาหารอีสานไปเสร็จปุ๊บในโพยก็เขียนว่าข้าวเหนียวหนึ่งโลก็เลยส่งไอ้ทอยให้ไปยื่นเขาให้ละ
ไปถึงร้านแล้วให้ทอยลงไปสั่ง
ใช่ผมก็ลงไปกับมันนั่นแหละแต่เอาโพยให้มันไป
ไม่เดินเข้าร้านอ่ะให้ทอยเดินเข้าไป
ใช่
มึงรอที่รถสบายใจอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ลงมาแล้วคือยืนอยู่หน้าร้านไงก็นึกว่าแป๊บเดียวอะไรไง
ส่งน้องไปจาก
ไป
ไอ้ทอยก็ยื่นโพยให้เขาน้องก็มาออกมาบอกผมว่าเฮ้ยพี่หนึ่งโลไม่มีเขาขายเป็นถุงเสร็จปุ๊บผมก็เอาแล้วไง
ตอนอย่างนี้พี่ก็เดินตามเข้าไป
ไปเคลียร์
ไปเคลียร์เลยไปไปไปดิวเลย
เป็นยังไงวะ
อ่า
อ่า
ผมเลยถามทอยเอาไงดีเอากี่ถุงดี
ถามน้อง
ถามน้องถามน้องเพื่อแบบไม่ชัวร์ไง
ก็นึกว่าไปแก้ปัญหาให้
ไม่แก้ไม่แก้
สรุปสุดท้ายคือโอเคบอกเขาสิบถุงเหมือนเดิม
สิบถุง
แต่โพยที่ให้เขาไปอ่ะเป็นหนึ่งโลในโพย
อ๋อเหมือนเขาบวกหนึ่งโลกับสิบถุงนี่เหรอ
เปล่าก็คือ
กูว่าเป็นไปได้นะ
เออก็สิบเจ็ดถุงนะเว้ยน่าจะหนึ่งโลกับอีกสิบถุงป่ะ
ดูหน้ามัน
กูว่าเจ็ดถุงอะโลแล้ว
ก็มึงเสือกมีโพยไง
เออแล้วมึงเสือกไปสั่งเพิ่มอีกสิบ
พอเราสั่งสิบปุ๊บเขามาบวกบวกในโพยแล้วปะ
เออเป็นไปได้คือคือแบบ
สิบถุง
คือแบบไอ้คนรับไอ้รับโพยไปเนี่ยแม่งมันมีหลายคนเกินแม่งมีหลายคนตรวจตรวจโพยไง
อ๋อมันมีแบบว่าขั้นบันไดของผู้บริหารของเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลเวลผู้บริหารอะไร
อารมณ์ประมาณแม่ครัวก็เดินมาอ๋อสิบถุงใช่ไหมโอเคโอเคตะกี้เขารับดิวตรงสิบถุงอ่าแล้วก็มี
มันไม่ได้สั่งข้ามหน้าข้ามตาไม่ได้ไง
อีกคนนึงเดินมาเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้อันนี้สั่งยังเนี่ยข้าวเหนียวหนึ่งโลเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเอาไปบวกกันทีหลังอาจเป็น
ก็เลยกลายเป็นสิบเจ็ดโล
เพราะเขามาถามเราอีกรอบใช่ไหมถามมึงอีกรอบใช่ไหม
เขาไม่ได้ถามคือผมเห็นเขาหยิบ
มึงไปด้วยกันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เขาหยิบ เขาหยิบทวนอยู่ตรงเคาน์เตอร์เขาอะหยิบมาทวนเพราะว่าไอตอนที่เราสั่งอะเขาทำของคนอื่นอยู่ทีนี้พอมาทวนโพยเนี่ยมันกลายเป็นหนึ่งโลไม่ใช่สิบถุง
คือตอนหิ้วมาเนี่ยเช็คไหม
เขาบอกว่าหกหกร้อยเจ็ดสิบผมก็จ่ายตังค์
เอางี้มึงมึงสองคนมึงคิดว่ามึงพลาดตรงขั้นตอนไหน
พลาดตรงพี่ให้ผมไปซื้อ
นั่นแหละ
มันพลาดตรงนี้แหละ
แล้วมึงมองจุดเดียวกูแล้วแหละ
รู้ตัวรู้ตัว
ก็บอกแล้วไม่อยากออกไปไม่อยากออกไป
คือห้าคนกินข้าวเหนียวคนละกี่ถุงเมื่อวาน
กูกินหนึ่งจิ๋วหนึ่งไอเอ็กสอง
อ่ะสี่แล้ว
เอ็กสาม
เลย
ห้าแล้วห้าถุงแล้ว
ทอยหนึ่ง
ทอยหนึ่งแค่นี้
แค่นี้
แล้วเหลือที่เหลือสิบเอ็ด
เออ
มึงสั่งส้มตำมากี่ถุง
ต้มตำถุงเดียว
แล้วมึง
ไม่ไม่ อย่าเพิ่งตกใจ คือมันมีอาหารอีสานอย่างอื่นด้วยตับวงตับหวานน้ำตรงน้ำตกมี
ถุงขนมปังอยู่แถวนี้ป่ะพี่
ทำไมวะ
ถุงขนมปังที่พี่เอกโชว์เมื่อวานเนี่ยเขาเขาเอาถือถุงมาถุงนึงเขาบอกหนึ่งโลแค่นี้เอง
หนึ่งโลมันก็เต็มถุงอ่ะ
ประมาณเนี้ยขนมปังแค่นี้
เดี๋ยวเต็มถุงขนมปังเหรอ
มันไม่
กินห้าคนเนี่ยนะมึงสั่งข้าวเหนียวมาหนึ่งถุงขนมปังไอ้บ้าไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่ขนมปังแบบเท้ายาวพี่มันเท้าช็อตช็อตอ่ะอ่า
เท้าเรียกเป็นเท้าคืออะไรวะเท้า
ไม่รู้อ่ะเหมือนเท้าเบียร์แหละ อะไรเหมือนกัน
เท่านี้
อันนี้เออ
เท่านี้
เท่านี้คือครึ่งโล
เท่านี้คือครึ่งโล
อืม
เท่านี้คือหนึ่งโล
ใช่ใช่
พ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์ส้มตำถุงเดียวแดกข้าวเหนียวเท่านี้
มันไม่ได้กินส้มตำถุงเดียวพี่
ก็มึงบอกส้มตำ
อธิบายยังไงวะพี่
ไอ้นี่แต่มันเยอะไป
เออมันแน่น
มันก็เยอะไปนะมึง
มีกันห้าคนพี่ห้าคน
ห้าคนมึงอ่ะคนเท่าไหร่คนคนโอ้ยคนเท่านี้นะ
เยอะนะ
หนึ่งสองสามนี่คนเท่านี้นี่พี่เอ็กซ์
เหลือใส่ตู้เย็นพี่เหลือก็ใส่ตู้เย็น
เหลือแต่เย็นเหลือมันก็แดกอยู่นี่
รับผิดชอบไง
มันไปตู้เย็นยังไงวะ
ก็คือต้องรับผิดชอบข้าวเหนียวแหละ
ให้กินให้หมดก่อน
แต่ว่าเขาจะมี
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งของเขามาเอง
ให้เตรียมมาพี่ทอย
อันนี้ก็คือพี่พี่ทอยเขาเตรียมไก่ทอดมาอันนี้อันนี้แบบว่าน่าจะแบบเข้าใจง่ายกินข้าวเหนียวไก่ทอดอันนี้ basic น่าจะลื่นๆหน่อยอันนี้ข้าวเหนียวไข่ต้ม
ไข่ต้มใส่ซอส
ไข่ต้มใส่ซอสกินกับข้าวเหนียว
เอ้ยเอ้ยกลับมาหน่อยใครเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์
พี่ทอย
มึงซ้อน
เดี๋ยวนะมึงมึงขับมอเตอร์ไซค์ด้วย มึงเข้าไปสั่งด้วย มึงขับกลับด้วย
ใช่
มึงทำอะไร
ผมไปหิ้วของ
แล้วไอ้ตอนมึงหิ้วถุงข้าวเหนียวมึงรู้สึกไหมว่าเฮ้ยทำไมมันหนักๆแปลกๆวะ
รู้สึก
รู้สึก
แต่ไม่ทำอะไร
แต่แต่แบบมันก็คงสิบถุงมั้งแล้วสิบถุงมันก็น่าจะหนักก็ไม่เคยถือข้าวเหนียวสิบถุงไหมล่ะ
อยู่
แล้วมึงเคยถือข้าวเหนียวหนึ่งเท้ามึงไหม
เคยเคยเลย
มึงไม่รู้เหรอข้าวเหนียวหนึ่งเท้ามึงกับข้าวเหนียวสิบถุงมันต่างกันแค่ไหนอะไรเงี้ย
อันนี้ไปคนละครึ่งแล้ว
เฮ้ยมีมีหยิบเรียกอะไรนะ
อุปกรณ์
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
ราดลงไปมายองเนส
น้ำจิ้มหมดแล้ว
จิ้มหมดนี่เขามีน้ำอะไรมาด้วยนะพี่ทอย
น้ำเปล่าเขามันมีเศษกาแฟอยู่หน่อย
ๆไหนไหนมาดูดิ อร่อยดีเหมือนกันนะ
เนี่ยกินน้ำมันทำไมกูก็นึกว่ามึงจะทำอะไร อะไรวะ
กฎกติกาของมึงสองคนง่ายมากเดี๋ยวกูจะให้พวกมึงทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะทิ้งตัวลงไปห้ามขยับขยับได้อย่างเดียวคือปากสามารถพูดคุยกันได้การที่มึงจะชนะฝ่ายตรงข้ามมีเพียงอย่างเดียวคือมึงเรียกชื่อฝ่ายตรงข้ามอย่างเช่น พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ ถ้าสามทีเหมือนมวยปั้มปุ๊บมึงชนะรับเงินสามร้อยทันทีตอนแรกสามารถคุยกันได้นะทำได้ทุกอย่างอ้าวไปสภาวะทิ้งตัว
ปึ้ง
ตอนนี้เป็นไงบ้างเอ็ก
ผมโอเค
นับนับแกะเคยนับแกะป่ะนับแกะไหม แกะตัวที่หนึ่งแกะตัวที่สองแกะตัวที่สามแกะตัวที่สี่หลับตาแล้วนับเชื่อดิ
มึงนี่ใช้ได้อยู่นะ
เปิดพัดลมไหมพัดลมน่าจะเย็นเนาะโอ้โหแจ่มเลยแจ่มเลยเฮ้ยจอร์จแจ่มเลยว่ะเปิดลมแล้วแจ่มเลยอะ
เทอราปีอ่ะ
เออเย็นจ้าบเลยเพลงเพราะด้วย
ไอ้แต่กูจะหลับ
ครับ อ่าไปไว้ไปไว้อ่า สบายเชื่อผม เชื่อผมเชื่อผม ทำเป็นรูนิดนึงเป็นรูนิดนึง แต่มันใช้ได้มันใช้ได้มันใช้ได้ใช้ได้ซักแล้วซักแล้วสะอาด